สวัสดีครับผมครับ วันนี้จะมา รับของรางวัลนะ ก็ได้เกียร์เจ็ดดาวนะผม อีเวนต์เนี่ยนั่นแหละผมได้ ช้ากว่าเพื่อนเพราะว่าผมไม่ได้เข้าเกมมาสองวัน อืม น่าจะใช่นะ ก็รับของรางวัลนะเจ็ดดาวนะ โอ้โห เป็นเครื่องเก่งแต่งกายนะ ก็มีคนถามนะครับ เหมือนเหมือนแบบ Q and A นะ ก็อุ๊ยได้มีด้วย คนถามนะครับว่าผมนั้นมีอายุเท่าไหร่ก็อายุสิบสองนะผมจะใกล้สิบสามนะครับ แล้วก็โอเคครับ แล้วก็นี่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  นี่นี่ได้ ได้แหวนอีโรนาเหรอ ให้แหวนอีโรนานะครับ ก็ มาดูกันนะว่า ปึ๊บ รอหา อุ้ยผมไม่มีเกียร์เลยว่ะ ทำยังไงดีเนาะ อันนี้ได้ไหมอ่ะ อันขอผมใช้อันนี้นะ โอเคครับ ขอขอขออันเดียวพอนะ เพราะว่าแบบผมแบบ ไม่มีไม่มีเกียร์ผสมว่ะ ก็เอาไปก่อนนะแบบนี้นะครับ
โต้ครับไปสามนะ
อืมอืมอืม
โก แล้วก็เก่งบ่าว
อืมเก่งเก่ง โอเคครับก็เป็นแบบนี้นะ ผมว่าผมว่าจะไปนี่ก่อน
ก็ตอนนี้ได้เริ่มได้
แร่น่าจะเยอะนะครับ ผมขอผมขอผมขอนี่ก่อนนะ เอาใส่เหมือนเดิมก่อนนะครับ อันนี้ถอดก่อนเนาะ จะได้ดีกว่าเนาะ ให้มันเต็มก่อนเนาะ ขอขอสลับ option ได้ไหมอ่ะ สลับ option
โอ้
เป็นรถแร่อะ อันนี้ความเร็วเคลื่อนที่นะครับ อัตราการหลบหลีกก็ดีนะ แต่ว่า ไม่ได้ใช้นะครับ พลังโจมตีกายก็ ไม่ได้ใช้นะครับ อัตราชาร์จสกิลไปแล้ว โห อัตราความนี่หรือว่าค่าใช้ จ่ายการผลิตแร่นี่แบบ แบบหายากมากอะนะทุกคน ก็ หายากเกิน โอ้โห เฮ้ยหายากอะ ขออนุญาตหาก่อนนะครับ โอ้โห มาหน่อยมาหน่อย จะหมดแล้ว จะหมดแล้วจะหมดแล้ว ขอหน่อยครับ ไอเชี่ยไม่มีเลยเหรอ มันแบบ อีกตาหนึ่งแล้วกัน โอ้โหทุกคน เกลือว่ะทุกคน สุดจริงๆว่ะ ก็ อืม วันนี้เนาะ นี่นะครับ ตารางแบบเนี้ยน่ะ แบบเนี้ย ผม ผมรอประมาณเป็นแบบ เป็นแบบ เป็นวันแล้วอะ เป็นเดือนแล้วอะ ก็ผมจะวันนี้น่าจะ น่าจะไม่ได้นะ ขอนี่ก่อนนะครับ ขอ ขอเอาไปย่อยหน่อย เออ เอาไปย่อยหน่อย ไอตัวบอสเนี่ย แม่งคลิปนะ คลิปนั้นแม่งจำในหัวสมองได้เลยอะ จริงๆ ก็ตัว ตัวสามดาวเจ็ด อ่า ตัวประมาณเจ็ดดาว แปดดาวนะ ก็ไป ไปย่อยทิ้งได้นะทุกคน นี่นะครับ ก็ สามารถย่อยทิ้งได้นะครับ เพราะว่ามันเกะกะเนาะ ก็มีแต่ตัวแบบ กบละ โอเคครับ ก็ ก็เอาไว้ก่อนนะครับ
จุ่ม
โอเคครับ ก็ อืม มาตี PVP กันเถอะ ก็ไม่ได้ อันนี้
ไม่
อันนี้ก็ ใครตีผมเนี่ย ตีสองนะครับ ผมไม่ได้ตีเลยนะ จริงๆ ต้องเข้าเกมก่อนถึงจะตี โอ้โห ทีมนี้มีเกียร์จันทาโคตรเยอะแต่คน เป็นสายฟรีนะผม เอ้ย สายเติมแน่แน่
เปลือก
จริงๆครับ
ไม่ได้กินรอเล่นรอเล่น เฮ้ย
นะครับ โอเคครับ ก็ ตัดตีเลยนะ อีก อีกแปดชั่วโมงนะผมก็จะรี ลีกแล้วนะ ก็จะทำพยายามจะให้ขึ้นนะครับ ขึ้นยังไงวะ อืม ทีมนี้เหรอ จัดซะหน่อย ทีมนี้ โอเคครับก็ ตีเป็น เขามีตัวบินไหมอ่ะ ไม่มีนะ ก็สบายเราเลยนะครับทน ขออัพแรกนะ อัพแรกเยอะน่ะ ซากุระซากุระอืม ก็เจสสิก้าก็อยู่ ก็อยู่หลังอยู่นะ ได้อยู่นะ อุ้ย โหบอดมันโหดว่ะ ปุ๊บ พัดไปนะครับ ชุบปุ๊บ พัดไปก็ได้นะครับ โอ้โห โอ้โหทำไมเขาก๊อปมาวะเอ้ยเขาก๊อปได้ไงอ่ะเขามีตัวก๊อปอ่ะ เฮ้ย โอเคครับก็ easy easy นะครับ easy easy นะผมก็ชนะไปนะ อีกตาหนึ่งนะผมอีกสี่ตานะ น่าจะใช่เหรอวะ อีกสี่ตานะผมก็ ขอข้ามนะครับผมเพราะโหดเกินไป เราเลือกคนนะอืม ไม่ได้เลือกกินนะเลือกคน เอ่ม ทีมนี้เหรอ ผมเกลียดนี่มากเลยอะอะไรวะดาวินชีอะแต่ว่า ผมพยายามจะสู้นะโอเคผมชูแล้วกัน เป็นตัวที่ผมเกลียดที่สุดนะครับ จริงๆนะ จัดไปดิจัดไปดิครับ เอา อุ้ยแบตหมด จิบละ โอ้ย ก๊อปมามาเนี่ย โอ้ยทำไมมันสู้ไม่ได้เลย เขาพัดมานะระเบิดมาไปดี พัดไป พัดมาพัดกลับนะผม ปุ่ม แตกปะ อีขออามาตาว่า บอดโหดเกิน บอดมันโหดว่ะทุกคน แทงหลังผมไม่ตายเลยอ่ะเจสสิก้าผมแบบ โอ้โห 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 ทุกคนดูดิ ทุกคนดูดิ เชี่ยเอ้ย ไม่นะ เอ้ย ขอบคุณครับผม ขอบคุณ อ่า เอ่อ เอ็ดเวิร์ดบินนะผม ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ เพราะว่าผมแบตหมดแล้วครับ ก็ผมขออนุญาตจบคลิปนะ ก็ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับผม มา เปิด มา อะไรว่าทำ ล็อกอินรีเควสนะผม ได้เจ็ดดาวนะผม ก็ คลิปนี้ครับก็ อย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe ด้วยนะผม แล้วกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ก็ บ๊ายบายนะผมคลิปนี้